เริ่ม ดันแคมครับ โอ้โหครับ ดันแคมมาสนามไหวเหนียวครับเป็นไปได้ไงครับ โอ้โหครับ โอ้โหล้วนๆครับ ดันแคนดันแคน ดูครับครับ โอ้โหดันแคนครับล้วนๆครับ ดันดันแคนเขาเล่นเล่นห่างไวๆครับเล่นห่างไวๆหน่อย เล่นห่างไวนะครับโอ้โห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 นี่แหละใช้แล้วดันแขน
เสร็จแล้วไปอาบน้ำด้วยนะ ที่ใครเต็มหลังเลย
โอ้โหเป็นไงโอ้โหครับ
แม่งเพื่อร้อยเดียวดูมันทำ
โอ้โหครับดันแขนครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โหโอ้โห สุดยอด ข้างหน้าครับข้างหน้าครับข้างหน้าครับดันดันแขนขอหน้าครับขอข้างหน้าครับโอ้โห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  หมดหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพียนฟิปครับเพียนฟิปครับ โอ้โหสวยครับตามตามมาหน่อยครับยอดยอดหน่อยครับยอดยอดหน่อย โอ้โห ดันแขนครับ โอ้โห โอ้โหลมมาด้วยครับ โอ้โหสวยสวยสวยนี่นี่สวย ระวังครับระวังครับแบตแบตอ่อนแล้วครับแบตอ่อนแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอด auto ครับ auto ครับ auto ครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมาแล้วเว้ย โอ้โห อาจารย์เลงครับเชิญครับเชิญนะอาจารย์เลงเชิญสัมภาษณ์ครับ
พักเลย
อยู่ดันแคน
อยู่อยู่แข็งอยู่แข็ง
ไอ้น้องมาตังนี่
เฮ้ย นี่มอบมอบเงินให้เลยครับ
น้องมาตังนี่
มอบมอบเงินให้เลยครับร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อามพักเลย
โอ้ รับรับรับมอบครับขอ
ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นไม่จำเป็นนี่นี่
รับมอบรับมอบ อ๋อ คุยคุยคุยดิคุยซื่อซื่อดิซื่อหน่อย คุยอะไรเออ อาจารย์อาจารย์จำเนียงขอซื่อหนะครับ
ต้อง
อยู่ดันอยู่ดันแคนโอเค
อ่าอยู่ในแคนโอเคปะ
ดันแคมดันแคมโอเค
ดันแคน
ต้องถ่ายรองเท้าด้วยนี่ต้องถ่ายรองเท้าด้วย
แต่งตัวเต็มยศเลยครับ Dunkan โดยเฉพาะ
เฟมเฟม
เซ็งไม่ว่าผมว่ามันจะโซมไหมเนี่ย
ว่าเขางงว่างงว่ะ
นี่ถ้าไม่เมาไม่ได้เนี่ย
แล้วลงลงดีๆก็ไม่ได้ลงโล่ๆให้อาฮักดูไหม
เอาตังค่าอาร์มหน่อย
เขาก็อามาตังค์เมื่อกี้ได้ร้อยหนึ่งพี่ตาเอาอามาถุงหนึ่ง
บินถวายชีวิตเลยร้อยเดียวเนี่ย